ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mednun Channel และเกม The Sims 4 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นมาแนะนำ mod ที่จะเพิ่มความสนุกให้เกม The Sims 4 อีกหนึ่ง mod นะคะ เป็น mod สร้างรายได้ให้กับน้องซิมของเรานะคะ ชื่อว่า mod Sugar Life Mod นะคะ ตัวนี้เป็น mod มีแค่ภาคหลักนะคะ ก็สามารถเล่นได้นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมกันอย่าลืมกด Like กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดสั่นกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่นุ่นนำมาฝากเรื่อยๆนะคะ สำหรับวิธีการดาวน์โหลดพร้อมติดตั้งนะคะ ก็ให้เข้าไปใน Google นะคะ พิมพ์ค้นหาคำว่า Sugar Life Mod หรือจะเข้ามาที่หน้าเว็บนะคะ แล้วก็พิมพ์ตามเว็บ address ตัวนี้ได้เลยนะคะ นุ่นไม่สามารถแนบลิงก์ในคำอธิบายคลิปใน YouTube ได้นะคะ เพราะว่าทาง YouTube จะไม่อนุญาตให้แนบลิงก์หรือว่าจะไม่แสดงผลลิงก์ mod นี้นะคะ Sugar Life Mod นี่นะคะ มีแค่เกมภาคหลักก็เล่นได้นะ ไม่จำเป็นต้องมีภาคเสริมอื่นๆเข้ามานะคะ แต่ว่าตัวเจ้าของ mod นะคะเขาบอกว่ามี recommended mods หรือว่า mod เสริมเพิ่มความสนุกเข้าไปอีกเนี่ยคือตัว mod Wicked Whim นะคะ ก็ถ้าเห็นตรงนี้ก็น่าจะเดาได้เนาะว่ามันเป็น mod แนวไหนนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้18 บวกขนาดนั้นนะ มันเป็น mod ที่สามารถสร้างเรื่องราวให้น้องซิม หรือว่าสร้าง story ให้น้องซิมได้นะคะมโนว่าน้องซิมเป็นเจ้เลี้ยงเด็กนะคะ หรือว่าเป็นอาเสี่ยเลี้ยงเด็กก็ได้ หรือว่าเราจะเป็นสายเด็กเสี่ยเด็กเจ้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนวิธีการดาวน์โหลดนะคะ ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ นี่ค่ะ ให้ดาวน์โหลดแค่ตัวนี้เท่านั้นเองค่ะ เป็น Sugar Life 2.00A นะคะ กรณีที่เราจะดาวน์โหลดฟรีแบบเวอร์ชัน Public Version แต่ถ้าเกิดใครสนใจอยาก donate แล้วก็มีฟีเจอร์ในตัว mod เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็สามารถเข้าที่เว็บปลาทองนะคะ ไป donate แล้วก็รับลิงก์ดาวน์โหลดในเว็บนั้นได้เลยนะคะ อันนี้นุ่นขอแนะนำเป็นตัวเวอร์ชันฟรีเนาะ ก็สามารถคลิกตรงนี้ได้เลยค่ะ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตั้ง mod กันค่ะ เมื่อเราดาวน์โหลดแล้วนะคะ เราก็มาเข้าที่โฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ดาวน์โหลดของเรานะคะ ก็จะเห็นเป็นตัวนี้เลยค่ะ Sugar Life 2.00A เป็นไฟล์ zip นะคะ เราก็ดับเบิลคลิก แล้วก็ extract to ได้เลยนะคะ คือแตกไฟล์ออกมานะคะ หลังจากนั้นก็ลบตัวไฟล์ zip ออกได้เลย คลิกขวานะคะ แล้วก็เลือก cut ได้เลยค่ะ หรือว่าตัดนะคะ เข้ามาที่โฟลเดอร์เอกสารหรือว่า Document นะคะ Electronic Arts The Sims 4 Mod นะคะ เข้ามาตรงนี้ จากนั้นคลิกขวาค่ะ แล้วกดวาง เท่านี้ก็เป็นการดาวน์โหลดและติดตั้งตัว mod เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเข้าเกมไปทดลองเล่นกันดูนะคะ หลังจากที่เราลง mod เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เข้าเกมเนาะพอเข้าเกมมาแล้วนะคะเราจะสร้างตัวละครซิมใหม่ก็ได้หรือจะใช้ตัวละครซิมเดิมที่เรามีแล้วก็ได้นะคะแต่ว่าเราจะต้องมาแก้ไขในส่วนนี้นะคะก็คือในส่วนของอุปนิสัยของตัวละครซิมนะคะกรณีที่เราจะให้น้องซิมนะคะเป็นอาเสี่ยนะที่เราเล่นหรือว่าเป็น NPC ก็ตามแหละเราจะต้องมาตั้งค่าตรงนี้ค่ะ ให้มีอุปนิสัยนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ให้เป็นอาเสี่ยก็จะเป็น Sugar Daddy นะคะ
Rimba.
ตอนนี้ ถ้าเป็นผู้หญิงเป็นมาม่าซังหรือว่าเป็นอาเจ้เลี้ยงเด็กนะคะ
Ah,
เราก็ต้องเป็น
Lee. Oh,
Sugar Mommy นะคะตัวนี้
C.A. Croba Samola.
แล้วก็เราจะเป็นเด็กเสี่ยนะคะ เราก็ต้องตั้งให้เป็น Sugar Baby นะคะ
Pepene Lovo. Oh,
เปลี่ยนได้
Loon Harpine.
แล้วแต่เราจะกำหนดนะคะ จับคู่ก่อนนะ จะให้
Ah, oh.
น้องอาภาพรแล้วกันเนาะ ความสัมพันธ์
Flag.
ในส่วนของโรแมนติกในระดับหนึ่งแล้วเราสามารถถามเขาได้ว่าคุณจะรับเลี้ยงใช่ไหมคะ
Gome.
คุณจะเป็นแบบว่าเป็นเสี่ยของฉันไหม หรือว่าถ้าเกิดเราตัวเป็นเสี่ยนะ ถ้าเราเล่นเป็นตัวอาเสี่ยนะคะ เราก็สามารถคลิกที่ตัวน้องซิมได้ แล้วก็เลือกถามได้ค่ะ หนูอาภาพรอยากมาเป็นเด็กเสี่ยไหม อะไรเงี้ย นี่ค่ะ เราก็จะเห็นความสัมพันธ์ที่เพิ่มเข้ามานะคะ เป็นSugar Partner แล้วนะคะ ทีนี้ Sugar Partner สิ่งที่จะเพิ่มเข้ามาก็คือในส่วนของรายได้ของเด็กเสี่ยนะคะ ก็
Not.
เราสามารถขอเงิน
Are you?
รายได้ในแต่ละอาทิตย์ได้นะคะ เราจะต้องบริการให้เสี่ยก่อนนะคะ
Oh,
เราถึงจะไปขอเงินเพิ่มได้นะคะ
Nino.
หลังจากที่เราดำเนินการอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถขอเงินได้นะคะ
Slim. Doing. <laughs> Farasa. Yells boy.
ก็คือตัว
Ning. Beep.
Sugar Baby นะคะ เราสามารถขอตังค์ได้นะคะ นี่เห็นไหม
Illinois.
เงินจะได้มากได้น้อยอยู่ที่
Cardus
เสี่ยของเราด้วยนะคะ ว่าเขามีฐานะดีหรือเปล่านะคะ
Rao Illinois.
Yasanar.
แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่อยากเป็นเด็กเสี่ยแล้วเราสามารถ break up หรือว่าหยุด
Yambala. Hey, ooh. <laughs>
ยกเลิกได้นะคะ
Barno Zator.
แล้วก็เสี่ยคนหนึ่งเนี่ยนะคะ สามารถมีเด็กในสังกัดนะได้มากกว่า1คนนะคะ ตัวน้องเด็กเสี่ยเองก็เช่นกันนะคะ เราสามารถมี Sugar Daddy นะคะได้มากกว่า1เช่นกันนะคะ ก็นี่คร่าวๆคือวิธีการเล่นมอดนี้นะคะ ก็ลองเอาไปเล่นดูเนาะ เอาไปมโนหรือว่าสร้างสตอรี่ให้การเล่นซิมของเราสนุกมากขึ้นนะคะ ก็สำหรับใครที่ดูคลิปแล้วนะคะ ชื่นชอบนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามีประโยชน์ยังไงก็ขอคอมเมนต์ขอรีวิว รวมถึงขอกด Like กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ่นได้ทำคลิปดีๆ มาฝากอย่างนี้อีกเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ